บัดนี้จะกล่าวถึงนางแม่ช้างแล้ว นาเคนตัวประเสริฐพี่น้องเอ้ย เกิดอยู่ในแห่งห้องดงดาวครับ ด้านไก่พุ้นนี้ จึงได้นำบุตรไทยครับของตนขาวเผือกมามอบให้ในโรงสร้างแห่งพระองค์ ในวันนั้นครับท่านกันก็พร้อมพำแล้วหวังให้เป็นมิ่งต้นมงคลแท้แก่กุมาร อันว่าพายสารสร้างนาเคนโตประเสริฐพี่น้องเอ้ย ขาวเผือกล้วนงามถ้วนกว่าสุโตเด้ เพราะว่าหน้าโคตรสร้างนะครับ ขาวงามล้ำเลิศ เกิดเพราะบุญนาถน้อยกุมารหลาหนอโพพาจึงฮักจึงล้ำเสนอเนตรดวงตา มงคลสารใหญ่มาโดยครับดอมเจ้า นับแต่กุมารเงาขมเอ้ยกับไพศาลลงเกิดแล้ว ความเดือดร้อนได้หายหน้าห่างเหิน อันว่าท่านน้ำครับเพิ่นว่าชนท่านน้ำนี่ฝนลงกะห้ามแผ่นเพชรพืชใหม่กับผ้าก้านกองเขียว สาลี่เขาในหน้ากาหวานดิเขียวเพิ่นว่าเกือนล้วนข้ามถวนสู่สุใบ การฤดูถึงแล้วฝนกะลงมาบ่มีขาดแหละภูมิภาคพื้นเมืองบ้านก็อยู่เกษมไผบ่มีขีนขาดของครับสิ่งกันกวนหยาโจรโหดหายไกลนาครับฝ่าฝืนบ่มีแล้ว อันว่าเสนาขามนตีนายใหญ่ กำทั้งพวกไผ่หน่อยก็ดีล้วนต่อกันบ่ว่าขีดขันกินกันคือตั้งแต่ก่อน ราษฎรไพฝ่าเมืองบ้านก็อยู่สบาย อ่านว่าสีพี่กว้างนครหลวงค้นคังไหลลังเข่าหาเจ้าเพิงบุญทนองเอ้ยหุงคำเศร้ากะสาวบ่าวชุ่มสนาม เขาก็พากันซับหยอกไงสาวหน่อย ตามกระบวนเล่นประเพณีสาวบ่าวกลางขึ้นมาเที่ยวเล่นลงเอไม้กันงั้นกันเล่นฝูงลิเกเฮปีเสียงดนตรีปีอ้อซ้ออุ่ยคุยแค้นเพิ่นว่าพินพาดของกองยาวเพิ่นว่าเป่าเสียงในเมืองหลวงสนั่นเนื่องละง่มฝ่าฝูงประชาเศร้าเสือสนุกงั้นส้มซืนจ้ากลางเว้นกลางคืนงั้นกันอยู่จังสันครับสวรรค์ฟ้ากระดังกันพี่น้องเอ้ยตัดมาพระเวทนะครับอภิเษกสมรสบาทนี่นะครับลงมาเกิดแล้วก็จะได้อภิเษกสมรสคำแรงๆครับลงแล้วทินกรแดดอ่อนๆคิดถึงเรื่องเวสสันดรใจ กะสันแสบดิ้นแปรปิ้นดังพระองค์ ยามเพิ่นทรงเมืองกว้างนครหลวงคนคังแล้ว หลายขวบเข้าฤดูย้ายก็เปลี่ยนแปลง 16 ปีได้ครับ วัยสูงสอนบ่าวมาแล้ว บาดนี้มันจั่งไวเนาะ คัน 16 ปีก็ใจกะสันแล้ว บาดนี้แดบดิ้นบินบ้ากับปวงสาว คิดใคร่มีเมียซ้อนนะครับ นอนสองซ้อนบ่อนเด้ คันค่อนๆ ครับ คิดอยากได้เที่ยวเล่นสาวกว้างให้สวงใจ มื้อใดนอนในห้องคนเดียวน้ำตาหลั่ง คิดใคร่เห็นหน้าดองนอนห้องหำคะนิ่ง ยิ่งเดินพ่ายกายไปแล้วก็หลายหมู่นั่นละ ในทวีปชมพูบ่ถืกใจแจ่มเจ้าบ่าท้าวบ่าวสีเลย งามส่ำใดก็บ่ถืกใจ อันว่านารีนี่หญิงใดสิเป็นคู่กูน้อ เพิ่นว่า สังบ่มาพายพี่ให้พอเยี่ยมเยี่ยมสมอน คันค่อนๆ เห็นเขามีเมียซ้อนก็เดินนำกันเป็นคู่คู่ กูนี่น้อมีผู้เดียวเปลี่ยวแล้งนอนแห้งอยู่สุวรรณ ลมพัดมาเด้กำพระพุ้นแล้ว แดนดินถิ่นอีสานพุ้นละ ยามหมอกลงห้วยห้ำวงหนาใจสะบั้น เดือน 12 ลมค่อยลมไว้วอย ดอกขัดเข้าปงสิอ่อนๆ ครับ หอมกลิ่นดอกซ้อนสิซ้อนข้างเพิ่นผู้ใดน้อ คิดแล้วเป็นปวงไข้หนักหน่วงทรวงอกแล้วพระเวสก็ได้ พระกายเหลืองหลาสีเสียเนื้อเพิ่นว่า อาหารเว้นเด้ บางวันก็แล้วเป่า ข้าวบ่ลงจวบท้องนอนครับ ห้องกอดแต่หมอนแล้วแม่ยายเอ้ย คนอยากได้เมีย บาดนี้จักกล่าวถึงผู้มีไท้สญชัยปิตุราช เห็นลูกผิดสังเกตนะ เพิ่นว่า ผิดสังเกตหล้า มองเศร้าเก่าสีบ่คือเก่า จึงไปพาทีต้านดอมขวัญจอมลูก บุตรราชน้อยสีเศร้าง่วมเหงา เป็นสังแท้บุตตาลูกของพ่อ เจ้าอย่าได้บิดหลีกเลี่ยง อำอึ้งบ่ไขได้หล่า เป็นหยังบอกมา คันว่าเจ็บไข้คำคิงผันยังอุ่นอยู่ หรือว่าสังขุนไพร่ฟ้าประชาบ้านบ่ซื่นบาน คันลูกขานคำต้านติ จาดีดอมพ่อ ฮู้เหตุข้อกระบวนเบื้องแห่งพระทัยแล้วบาด โอ้ ว่าซั่นพ่อก็ได้ จึงได้ไขคำต้านจาโอนอ้อมอ่อน ลูกบ่ต้องเดือดร้อนครับ เครื่องของทอใหญ่เด้อ ขอให้ใจได้แจ้งตอบตนตามเก่าเด้อ คืออย่ามาโศกอย่ามาเศร้า อย่าสิคิดโศกเศร้าการนี้ง่ายดายแค่นี้ อันว่าสญชัยเจ้าบิดาตนพ่อครับ ฮู้เหตุขัวความฮ้อนแห่งลูกชาย พร้อมทั้งคิดใคร่ให้อุปเสกกับครองเมืองแล้วบาดนี้ เป็นพญาสืบพงศ์พันธุ์เชื้อ คิดใคร่หาเมียให้ลูกชายตนตามฮีตแล้ว ผู้จั่งใดสิสมควรอภิเษกขึ้นเคียงข้างพระยอดญาณน้อ แม่นว่านารีเชื้อครับ เพิ่นว่า สาวชาวเมืองกรุงนุ่งกระโปรง บ่มีสมส่วนเจ้ากุมารเหง้าแห่งโพ จึงแสวงหาได้ไทยไกลต่างเขตพุ้นแล้วบาดนี้ มัทรัฐประเทศครับกว้าง แดนด้าวต่างนคร ขอเอาบังออนน้อย สอยวอยขึ้นใหม่ๆ 16 ขวบได้วันเท่าทอกันครับ สีสันเกี้ยงครับเหลียงงามพ่ออ้อยม้อยอ้อยมอย ฝูงหมู่สาวส่ำน้อยบ่มีเสี้ยวฝ่ายคิง หลิงดูเล่าคิงตั้ง เอวกลมกะสมเสียน งามเกินเขียนวาดไว้บ่มีไก่ครับทองขน สีนุ่นนุ่นนูนเสือเหลือออกมานะครับเป็นตุ้มตุ้ม คันแม่นเสือบ่หุ้มสิของุ่มอย่างบ่อายแล้ว ผู้ชายเห็นลืมย้ายถกขาย่างทางเดิน ความงามของผู้เพิ่นไปหามาให้เป็นลูกสะใภ้เพิ่นน่ะนะ บรรยายมา แล้วก็ส่วนว่าขาผีศพนั่นแดง พองามๆ กะดังตำนินแก่หัวแล้ว คันแม่นหัวพ่อยิ้มครับมาหาชายหมายต่อ พ่อปันซ้อนเสียบม่างหัวใจม้อยกะเมื่อยลง เหลียวเบิ่งคิ้วโค้งๆ หน้าผากโด่งนี่ครับ พ่องามๆ งามๆ หันมามองทางหลังกะงอนเป๋ครับ ถ้อยเป๋ ผมเพ่ๆ ทางก้นสีงนๆ นะครับ เป็นกลุ่มๆ คันแม่นนี่ครับ ดัดยังซุมื้อนี้ คือสิย้อยใส่ขี้ดินพี่น้องเอ้ย มองลงมาทางท้าย สีหลาบหลายท้ายเปิ้นเวินเปิ้นเวิน ถกขาเดินพ่อเลียงลาง อยากนำง้างอยู่บ่เซาพุ้นแล้ว นี่ละเจ้ามัททีนอ แนวนารี เป็นบุตรีท้าวพญามัทุราชกรุงเมืองกว้างพุ้นนะ อันว่าเมืองหลวงพุ้นยินดีกะโดยชอบแล้ว ยอมมอบให้บ่ขีนข้อต่อประสงค์ ส่วนว่าสนไชยท้าวก็ยินดีชมชื่น ยกยื่นให้ของค้ำค่านาง เว้นวางมื้อกะทันกันน่ะ โดยด่วนกำหนดมื้อสู่ขวัญเด้ สมรสนางขนาดน้อยสีสร้อยหน่อมัทที จัดพิธีเนาะครับ วางตั้ง ทางการกะสารสั่ง อำมาตย์ผู้แต่งตั้งให้จัดงานในคราวนี้ พิธีหลวงครั้งใหญ่ๆ เพิ่นว่าให้สมเกียรติยศเจ้าแนวเสื้อลูกพญาพุ้นแล้วครับ ปูปลาหามาไว้ งัวหมูเป็ดไก่ เหล้าไห เหล้าโทจัดไว้เป็นล้วนๆ ให้ชาวบ้านได้เลือกกิน คันเวลามาถึงแล้วบาดนี้ ยามดีมหาฤกษ์พี่น้องเอ้ย อาทิตย์ผายส่องแจ้งแยงฟ้าทั่วนภา เป็นเวลายามเช้าสีแดงงามพออ่อนอ่อนนี่แล้ว เพิ่นว่า คู่สมรสยอดฟ้าสิเคียงข้างระหว่างหมู่คนแล้ว ฝูงหมู่พลหลวงล้อมพาขวัญเนี่ยครับ ขังเต็มพระราชวังเหลียวไปแน่นอื้อคือคือครับ ม่วนนี่ป้อนหัวนี่ล่ะครับ คันสิเบิ่งแล้วก็ได้ จัดขบวนวางตั้งขันพาขวัญเด้บาดนี้ ให้เข้าท่า เชิญพญาพราหมณ์มานั่งไว้ใกล้ใกล้เด้ เคียงข้างพางขวัญ ฝูงขบวนครับนางล้อมพาขวัญถ้วนที เจ้ามัททีเอานั่งไว้ใกล้ใกล้เคียงข้างคู่สมร เวสสันดรเคียงข้างติดกับนางจั่งแม่นคล่องครับ แขนกายแขน ขากายขา เข้าพาขวัญกะม่วนแม่ง สองน้อยกะซื่นใจแล้ว พี่น้องเอ้ย เพื่อเวลาได้ครับ พราหมณาก็ขึ้นว่าเด้บาดนี้ ถึงหมอพราหมณ์ว่าสู่ขวัญอยู่ไสล่ะครับ เริ่มมากันนี่ละ สู่ขวัญแต่งงานก็สู่ให้พระเวสสันดรเนี่ย หมอพราหมณ์ก็จึง แอะ เส เส โลดเพิ่น เสสุมังคลเลิศล้ำ สีสุมังคลเลิศล้ำของคำคู่กันวันนี้ เศรษฐีชัยมหาโชคตกนี้แม่นเพิ่นว่าตกแม่แก้วขันแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงได้ย่อเข้าสู่ขวัญ ว่ามาอยู่ขวัญเอ้ย ขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าเคยสมซ้อนเจนนครคนอื่น ให้มายืนอยู่มั่นพันเกี่ยวก้อมกัน ขวัญท่านทั้งสองเจ้า บาดเขาดันขันเนียงเนียง อย่าชีวิตหลีกเลี่ยงให้เขาคันดังกระจาย ขวัญเจ้าเคยไปเล่นภูเขาสูงป่าไม้ไร่ ให้มานอนแนบข้างเฝือซ้อนคูณสมร ให้มาเสยสมซ้อนเวสสันดร ผู้สีพางมาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย ให้มานอนแนบข้าง อย่าไล่ห่างห่างกัน ขอให้ยืนยาวมั่นนำกันจนตายจากพุ้นละเด้อ อย่าสิพลัดพรากข้าง ห้ามห่างบ่ดีละลาเอ้ ย เอาละ ส่ำนี้ มันสิยาวโพด มันสิบ่ได้เรื่อง เพิ่นก็ว่าพิธีสู่ขวัญก็ผูกแขนแล้วบาด เพิ่นก็ย่อมือมาแม่ เพิ่นว่า หล่าเอ้ย กายมาทางพี้ พราหมณ์ก็บอกนะครับ คันที่เล่าแต่เรื่องครับ เวลามันก็สิว่านั่นละ ไป สิหันเพียรมาจาบาดนี้ครับ ต่อเลยไปหน้าซะเนาะแม่ยาย นับแต่ราชาท้าวสญชัยได้จัดแต่งงานนั่นติ เจตทั้งปวงกะเรียบร้อย จนสาวสร้อยได้ฮ่วมชาย นับตั้งแต่สองอ่อนน้อยได้ฮ่วมเฮียงหมอนพี่น้องเอ้ย นอนในปางนำกัน ไล่ยุงอยู่ในมุ้ง บ่มีแนวมายุ่งกังวลคือแต่ก่อน คันยามแลงแดดอ่อนๆ ขี่รถเลียบพระนคร หาดูฝูงไพร่น้อย คนค้ากะหลั่งไหล ถึงยามเดือน 12 ค่อย ลมว้อยๆ พัดนำบอกมาว่านำความหนาวเฮงห้าวมาให้หมู่คน ผู้บ่มีเมียซ้อน นอนคนเดียวได้แต่จ่มแล้ว แม่นสิมีผ้าห่มหนาวไปตั้งเก้าชั้น บ่ปานคั้นหน่วยบักนาวแล้ว ลมพัดเล็งจ้าว จ้าวกะหนาวน่วงซวงกะสั่น ผู้ใดนอนนำกันสิอุ่นหลายผู้คาวนี้ มันหากเต็มที่ตั้งแต่สีสะเหลาน้อย นอนคอยหาแต่คู่ หนาวขึ้นมามีแต่ขุดอีคู่ครับ นอนซ้อนกอดแต่หมอน อันว่าเวสสันดรท้าวบ่มีหนาวอีกจักเทื่อแล้วนะครับ สองมือเฟือใส่ข้าง บ่วางไว้ให้ห่างไกล ก้มลงจูบลงใกล้ใกล้แล้ว ที่แก้มอ่อนสอนร่อน นอนนำกันพันละวันบ่ห่วงไผผู้มาใกล้ มันเกินสมใจท้าวที่เคยซาวหาแต่คู่ อยู่นำกันต่อมาบ่มีความเดือดร้อนเคืองขุ่นนะครับ หนายแหนงแล้ว แหนงนายแล้วครับผมเอ้ย นับแต่สองกษัตริย์สร้อยสอยว้อยเฮียงคู่เด้ อยู่นำกันสืบสร้างบ่มีฮ้างห่างเหิน การกายเรื่อยเวลากะแถมทายแล้ว หลายขวบมื้อฤดูตั้งทายถอน นางกะทรงได้มาลูกน้อยสัตว์เกิดในครรภ์ หลายวันคืนกะใหญ่มากะดอมเจ้า ทศมาสเข้า 10 เดือนกะเพียรลูก หนักหน่วงท้องพระกายเจ้ากะแก่เคียง จึงประสูติลูกน้อยนามหน่อแนวซาย เพิ่นว่าสีสันงามกะดังอินตาแต้ม ผู้มีไท้สญชัยตนปู่ หาแก้มเจ้าหลานหล้ากะเกิงตา จึงได้ให้เพิ่นว่านามให้แล้ว สาลีศรีวิราช ขันติยราชแท้บุญกว้างครับกว่าคน ดนมาได้มัททีก็มีลูกอีกแล้วบาดเนี่ย ประสูติมุมท้องเป็นเสื้อชาติยิ่งแล้วบาดนี้ เล่าชิงตั้งกลมงามก็สมส่วน จึงได้ขานชื่อหล้ากัณหานาฏกุมารี ผุสดีแพงดังตาสองกำพุ้นเด้ ย่อแย่งอุ้มทั้งสิงห์ครับสองอ่อนแล้ว ขอได้มีหลานเนาะ ฮักยิ่งล้ำแพงไว้เกิ่งตาพุ้นเด้ มาหาให้นางนมครับสมประกอบ สองอ่อนน้อยเจริญหน้าพญายสูงท่านเอ๋ย บาดนี้ พี่น้องเอ๋ย นับแต่โพธิสัตว์ไทยครับเสวยเมืองตุ่มไพร อัธยาศัยแผ่กว้างทางสร้างอยู่สุวรรณเด้บาด คนไหลหลั่งหุ่มชิงกันเนี่ยคาบคัง จังได้จัดแต่งตั้งโรงห้องแห่งทาน ตามสถานกว้างกับเมืองหลวงหกแห่ง แบ่งปันเงินออกไว้ครับ เหลือใช้จึงค่อยคืน ทุกค่ำเช้านะครับ เพียรพร่ำบำเพ็ญทานแล้ว คนจนเพิ่นว่าไหลหลั่งมาบ่มีเอื้อน เหมือนดังแสงไฟไหม้ไหลมาครับแห่งแมงเม่า ยามมื้อแลงมื้อเช้าคนแนวทั่วระลังแล้ว คลังหลวงตั้งกลางโรงครับปายออก นอกกระทั่งจอกออกกระทอกงอกง่อยแล้วครับ คนกระจอกงอกง่อยนั่นนะ เขาก็เข้ามาครับขอ เขาก็ออกันแน่นซิ่งกันปานปวกแล้วพี่น้อง พวกอยู่ไกลและใกล้ก็มาฮ่วมดังกัน วันคืนมื้อคิดกันดังสนั่น เพราะว่าพระสุทธวันห้องงอนเงี่ยเกียรติคุณ อันว่าบุญครับหลวงเจ้านะ เวสสันดรมหาเวทนี่ เสด็จสู่ช้างมงคลต้นเผือกสาร ดูโรงทานห้องแดนใดเขินขาด เบิดถิ่นใดเรียกได้ทานให้บ่เขียน อันว่านาเคนช้างพายสารตัวประเสริฐ พี่น้องเอ๋ย ประดับด้วยแก้วค่าคุ้มค่าแพง ใสส่องแจ้งเฮืองฮุงประกายสี อินทรีย์โสมรูปงามปานแต้ม เพราะเพื่อบุญบาเท้าพายสารทรงเครื่อง เกิดพร่ำพร้อมบาเท้าหน่อโพ พากะขึ้นขี่ช้างเสด็จเลียบโรงทาน ดูการงานพวกคนขับใช้ เห็นว่านี่ครับ ของทานให้เบิดไปเขินขาด บ่สมควรมาดมุ่งมโนแม่นแห่งพระองค์ จึงได้ออกโอบต้านขานต่อประชุมชน ฝูงคนจนที่ขอพระเนตรเนาในเนื้อ เฮาสิทุกเถือให้เด้ อท่านไปโดยชอบย่อมอบให้ท่านได้ดังประสงค์หรือว่าองค์เฮานี่เอ็นซี่ส่วนประกอบของสิ่งใดสิให้ท่านได้บ่ขืนพอบว่าพระกล่าวแล้วก็บังเกิดอัศจรรย์ครับพาสุธากะเดืองดินดังสถานพญาเขาขานพาสุเมฆกะเอื้อมอ่อนเมฆขลากะแกงแก้วประกายเปียงเป่งสอนเฮือดเฮือดฟ้าห้องหำโมทนาเทว่าในสวรรค์สิวายวันไหวใจสถานวังเวินกวงหนาที่หลวงก็ไหววันนาคอยู่พื้นมองขึ้นสู่ตนภายบนพุ่นขาบดังถึงพรหมโลก ฮืนฮืนก้องเทว่าเท่าสื่นสมเอาละบาทนี่เฮามาเว้าถึงเรื่องนะเพิ่นก็อยู่สุขแล้วบาทมาเว้าถึงเป็นหยังจังได้ท่านสร้างเกิดความแห้งแล้งเมืองกะลิงเด้บาทนี่ละสาเหตุมาพี่น้องเอ้ยพอเห็นไงกลุ่มครับในทุ่งเมืองกาลิงพุ่นเลย เหลียวไปเป็นควนเขียวครับดังเดียวกับย่ามแลงเห็นแต่หน้าเฟื่องแห่งชนท่านคืนขาดฝนบ่หยาดให้คาดินแห่งกะไมผงอันว่าพงผ่านเสือชาวเมืองอืดอยากตั้งหักอุปโลกแล้งที่ฝนฝ่าแม่นบ่มี7 ปีได้ห้ามหน้าไว้เปล่าเปล่าเขาบ่มีอยู่เล่าก้อยเบี้ยกะเล่าตายพี่น้องผลพลาขับไม่ในดงกะคูลวงหุงหมูเข่าโคตรควงแดงแตงเต้ากะหมูมันพริกและแข้งขิงข่ากะเทียมหอมเครือผักเขียวเหี่ยวลงกะจำเงาปูป้าขวนเขินได้ตายหาดเป็นว่าสาดทิ้งเสือเสือสร้างละมังเมยมาหิงสาตอน หิวห่มตายแดดกบเฉียดไงน้ำบ่มีทานเอ้ยเอียนอยู่น้ำตายจอดจมติดกบในไงเหี่ยวกินกะยั่งแหลงขั้นข้าแข่งกัดข้างย่ามคำพี่น้องเอ้ย เสียไปลบสู่แทนเจ้าต้อยตีนกกางกี้แนวเจ้าย่างขาวเศร้าซุ่มแซงให้หายั่งน้ำครับข้อหอยแห่งย่ามแรงครับห้องจมเด็กหนุ่มหน่อยบ่มีน้ำอาบเชียงเพิ่นว่าฝนบ่ห้ำมาให้ลงมาจักน้อยกะไข่แน่เพิ่นว่าขั้นตกเดือนหานั่นบ่มีน้ำเป่าหัวดอกทานเอ้ยแรงหลายฝูงหมูเศร้าเมืองไห่หิวตายทั้งประเทศเพราะว่าอดอยากเข่าฝนแรงกับพำนานเศร้าเมืองห่อนปรึกษากันทวนที เฮาสิเฮ็ดจั่งใดดีน้อ ฝนที่หยาดย้อยเมืองบ้านซุ่มเย็นว่าซั่น จึงได้นำความแจ้งไปทูลเทวราชเด้อบาด ขอให้พระบาทเจ้านะครับทรงสร้างสืบศีล อินเห็นฮู้ชนทานที่เลยลังลงแล้ว เมื่อนั้นแล้วพระบาทเจ้าครับเห็นด้วยครับด่วนทำอุปโลกสร้างครับเพิ่นว่าศีลทานทั้งแปด หากห่อหุ้มศีลสอยสอบคว้าง 7 วันใดชนทานก็แห้งไงคือเก่า ฝนก็บ่หยาดให้ครับ คำพื้นทอธุลี เต็มที่แล้วเมืองกะลิงก็อึดอยากพี่น้องเอ้ย อึดอยากให้ฝนฟ้าบ่ลง เขาก็พากันตั้งปรึกษากันก็หลายอย่างแล้วบัด บางพ่องจัดแจงตั้งพิธีเฒ่าสืบแถว จับนางแมวมาเสิงโหดกันตลอดค่ำ ฝนบ่ห้ำหยาดย้อยแมวน้อยเกือบตาย เขาก็ทำไปหลายหลิ้นหมดคู่แล้วก็เป่า บางพ่องหาผู้เฒ่ามาเสิงก็บ่ลง ปลาคอกั้งห้วยหนองคลองใด จับมาเป็นพิธีสวดใส่กะเลยแล้ว ทำอันใดก็แห้งเบิดแฮงซื่อๆ พี่น้องเอ้ย แล้วจึงคิดใคร่ได้ถึงท้าวที่ไกล คิดถึงกุญชรช้างไพศาลมหาเวทปุ้นแล้ว เขาว่าบุญมากล้นกวมพื้นแผ่ไต เมืองใดได้ขอไปโดยชอบ ฝนหลั่งล้นเมืองบ้านกะซุ่มเย็นพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า เป็นของท้าวสันดรและพญาเวส เพิ่นสิทานทอดให้เฮาได้ดังประสงค์ เพิ่นว่า เมื่อนั้นแล้วราชาท้าวเมืองกะลิงก็เห็นชอบเด้อบาด จึงเลยลวกหาผู้ใส่คนครับฮู้เหตุการณ์เด้ หามาได้พราหมณาทั้งแปด เขาทั้งฮู้เหตุข้อกระบวนเบื้องเรื่องขอ เขาก็ย่อมือไหว้ทูลไปโดยชอบ บ่ขีดข้องไปได้ดังประสงค์ พอเมื่อเวลาได้ครับ พราหมณาทั้งแปด มุ่งหน้าสู่นครกว้างที่ไกล หลายวันได้เดินทางก็หิวหอด ผมเผ้าเกล้าย้องยุ่งหม่นหมอง แล้วจึงไปถึงห้องนครหลวงครับคนคัง หลังลื่นๆ หาเข้าครัวขอ แย่งครับยังห้องโรงทานพญาเวส พักอยู่ถ่าคอยเจ้าพยอดธรรม พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เวลาเบิด ลากัน อายุดีมีแฮง สำบายดีครับ